ปลั๊กไฟถูกกับปลั๊กไฟแพงต่างกันอย่างไร วันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ BDIT Channel แน่นอนว่ามาเจอกับเมย์แบบนี้เนี่ยมีแต่สินค้าดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ แล้วก็เนื้อหาดีๆ มาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาวันนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เมย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ BDIT Channel ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เวลามีคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดค่ะ เมย์คิดว่าหลายๆ คนเนี่ยคงมองข้ามสิ่งที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันไปค่ะ อย่างปลั๊กไฟนะคะ แต่คุณผู้ชมคะเมย์คิดว่าปลั๊กไฟเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามค่ะ เพราะว่าเรานะคะใช้มันในหลาย ๆ โอกาสนะคะใช้มันในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นต่อพ่วงชาร์จแบตมือถือนะคะ หรือว่าต่อกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แล้วคุณผู้ชมนะคะเคยสังเกตไหมว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงหรือว่าปลั๊กไฟของเราเนี่ยได้มาตรฐานหรือเปล่า การจะซื้อปลั๊กไฟในแต่ละครั้งเนี่ยให้ดูแค่ราคาอย่างเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ สังเกตไหมว่าเวลาเราเดินไปซื้อนะคะจะมีปลั๊กไฟห้อยอยู่หลากหลายนะคะ แล้วก็หลายราคาเต็มไปหมดเลยนะคะ หลายคนก็คงจะคิดว่าก็เอาแค่ราคาที่ถูกก็พอแล้วนะคะ จะเป็นยังไงก็ได้แค่เสียบเปิดไฟติดนะคะ เปิดคอมเล่นเกมได้ก็พอแล้ว ขอบอกเลยนะคะว่าปลั๊กไฟที่ราคาถูกเนี่ยเมื่อใช้งานไปนานๆแล้วจะเป็นต้นตอของไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ปลั๊กไฟที่ได้มาตรฐานเนี่ย 1 ไฟฟ้าไม่ลัดวงจร 2 ยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ของเราด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเมย์จะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าปลั๊กราคาถูกกับปลั๊กราคาแพงที่ได้มาตรฐานต่างกันยังไง และทำไมเราถึงต้องลงทุนซื้อปลั๊กที่ได้มาตรฐานค่ะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าวัสดุที่เกี่ยวกับปลั๊กไฟเนี่ยจะต้องได้มาตรฐาน วัสดุทนต่อความร้อนไม่ลามไฟ และก็ที่สำคัญต้องได้มาตรฐานมอก.ของไทยด้วยค่ะ มาเริ่มกันที่วัสดุภายนอกเลยนะคะสำหรับปลั๊กราคาถูกเนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่าพลาสติกของข้างนอกของเขาเนี่ยมันดูแบบว่าไม่แข็งแรงนะคะพลาสติกเป็นพลาสติกแบบว่ากองแก๊งนะคะ ทุกอย่างดูแบบว่าเสียหายง่ายไปหมดเลยนะคะ และมาดูกันที่ปลั๊กราคาสูงบ้างนะคะ ตัวนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าวัสดุของเขานะคะ เป็นพลาสติกที่ดูแข็งแรงมากนะคะ ปุ่มเปิดปิดสวิตช์นะคะ สายก็คือแข็งแรงมากเลยนะคะ ดูภายนอกนะคะ ก็คือแทบจะเห็นความแตกต่างแล้ว ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเมย์ก็จะมาแกะให้ดูด้านในเลยนะคะ ว่าปลั๊กราคาถูกกับปลั๊กราคาแพงแบบนี้มันต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ต้องขึ้นข้างล่างไปว่าห้ามทำเองที่บ้าน หากต้องการแกะดูโปรดถอดปลั๊กก่อน ก็แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์เอาให้ดูเลยดีกว่านะคะว่า 2 อย่างนี้มันต่างกันยังไงเริ่มที่ปลั๊กราคาถูกก่อนนี่คุณผู้ชมเห็นสังเกตได้ง่าย ๆ เลยว่าแผงวงจรด้านในของเขาเนี่ยนะคะ เป็นแผงแบบง่าย ๆนะคะ ด้านในไม่มีอะไรเลยเป็นปลั๊กแล้วก็ต่อมาที่แผ่นทองเหลืองนะคะ แล้วแผ่นทองเหลืองก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะบางๆนิดนึงนะคะ สามารถดึงถูกแบบดึงออกจากพลาสติกได้ง่ายนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะจะไม่มีม่านนิรภัยด้วยสำหรับรูปลั๊กไฟนะคะ จะทำให้ฝุ่นเศษอะไรต่างๆเนี่ยหลุดเข้าไปได้ง่าย แล้วก็จะเกิดอันตรายได้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวแผงวงจรนะคะ ก็เป็นสายไฟต่อเข้าแผงวงจรนำไฟฟ้าเลยจบไม่มีระบบนิรภัย ไม่มีระบบสวิตช์ป้องกันอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็จะเป็นแผงวงจรง่าย ๆ แล้วก็อันตรายแบบนี้นะคะ ค่อนข้างอันตรายเลยนะมาดูกันที่ปลั๊กราคาแพงกว่าบ้างนะคะ มองด้วยตาเปล่าก็จะเห็นเลยว่าแผงวงจรของเขานะคะ มีความซับซ้อนกว่า แล้วก็ตัววงจรเนี่ยมันจะแน่นกว่านะคะ นี่อย่างที่เห็นนะคะ เขาจะมีสายดินมาให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีสายไฟแยกต่างหากนะคะ สายกาวนะคะ แบบนี้แล้วก็เต้าเสียบเนี่ยก็จะมาแบ่งเป็นส่วนๆแบบนี้นะคะ เต้านี้เต้านี้นะคะ แยกกัน แต่อย่างเช่นตัวนี้คือทุกอย่างมันรวมกันมาหมดเลยนะ แล้วก็นี่ค่ะ มีม่านนิรภัยด้วยอย่างที่เมย์บอกไปนะคะ ม่านนิรภัยเนี่ยสำคัญมากเพราะว่ามันจะป้องกันฝุ่นแล้วก็สิ่งสกปรกเนี่ยหล่นเข้ามาในรูเสียบนะและที่อยู่ในมือเมย์ตอนนี้นะคะก็คือปลั๊กไฟจาก Vox ค่ะ เป็นซีรีส์ Travel Style นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นปลั๊กที่ผ่านมาตรฐานมอก.ค่ะ เต้าเสียบของเขาก็มีม่านนิรภัยด้วยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะก็ยังมีเบรคเกอร์นิรภัยนะคุณผู้ชม แล้วก็มีสวิตช์ไฟค่ะ เต้าเสียบของเขานะคะก็เป็นเต้าเสียบแบบวงกลมอย่างนี้นะคะ แล้วที่พิเศษมากๆเลยก็มาพร้อมกับช่องเสียบ USB นะคะ 3 พอร์ตด้วยกัน นอกจากนี้ยังช่วยปกป้องอุปกรณ์ ติดบั๊กไม่ตรงสคริปต์สักคำเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังป้องกันอุปกรณ์ของเราไม่ให้พังง่ายๆด้วยค่ะ ไม่ต้องเสียเงินซื้อบ่อยๆนะคะ เรียกได้ว่าเสียตังค์ซื้อทีเดียวใช้งานไปยาวๆเลยค่ะและสำหรับใครที่สนใจเจ้าปลั๊ก Vox Travel Style Series ตัวนี้นะคะ ก็ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ ไปช็อปได้ที่ Lazada หรือว่า Shopee นะคะ Search BDIT Shop หรือว่าใครอยากจะ add ไลน์เข้ามาสอบถามกันก่อนเนี่ยก็ add เข้ามาได้ค่ะที่ @bd.co.th นะคะ หรือจะเป็น Facebook Fanpage BDIT Shop ค่ะ หรือว่าใครนะคะไม่ชอบพิมพ์คุยอยากจะโทรเข้ามาสอบถาม ก็โทรได้เช่นกันค่ะ ที่ 094-749-2639 ค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้ค่ะ เมย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ BDIT Channel ด้วยนะคะ เรามีคอนเทนต์ดีๆ มาลงทุกวันพฤหัส เสาร์ อาทิตย์ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆ ไว้ด้วยนะคะ จะได้ชมคอนเทนต์ดีๆ ก่อนใครเลย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะซื้อของกับ BD เนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องบริการหลังการขายเลยค่ะ เพราะว่า BD นะคะดูแลคุณตั้งแต่ต้น แต่ไม่มีจบค่ะสำหรับวันนี้เมย์ขอตัวลาไปก่อน เรื่องไอทีไว้ใจ BD นะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม BDIT Channel นะคะ เพราะว่าเมย์จะนำสินค้า IT ดีๆ ข่าวสาร IT มาอัปเดตให้ทุกสัปดาห์เลยค่ะ